วามะโสตังเอกังสัมยังกควาภารานสิยังวิหารติอิสิปัจเจมิขาไยยตัตรโคะขวาปญจวาคิเยเิกัวอามันเสิทเว

กิลมัทาโยโขตัวโคอนาริโยอนาจัสสิโตเอเตเตเพเวโอโอะ ปะคาหมาจิมาปฏิปทาตถาคตนะอาภิสังโฆธาจาโอกรณนียนการเนีอุอปัสมัยญาภิญญาญาสังโฆทายเลพานายาสังวัจติกตมาจสัตถิคเวมะ

สติสัมมาสัมปทาญังโพสภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคตยานาภิสัมพุทธาจากุกขารณียานกขารณีอบาสมาญาภิญญาญาสัมโพธายเนปนานายังวัตติอิ ทางโคปันเภกขเวทุพังอริยสาจจางชาติปบทุคาจราปิทุคามารนาิเบขัคโสกบริเทวทโทมนาสุภา ตัวคาปิเยหิสามปโยชโคตัวโคปิเยหิววปโยโคตัวโคยำป,ปิตังนลปฏิตามปิตัวคาสังเกตเจนปานจุปาทธาน,นทาคาธาตัาาวคาอิทางโคปนาเบคาเว สมุทัยโยอริยสัจจังญายังตันหาปวโนปวิกานันติราคสหคตาตตาตตาตตาพินันติเนศัยญาทีทานตามตันหาภวตันหาวิภวตันหาอิทังโคปปนาท

นาทิกะเวทโทกนิโรตคามินิปฏิปทตตาอริยสัจจังายามีวะอริโยอาถังจิโกมะโคสยยาดีทางสัมมาทิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสัมมาทิฏฐังทุกังอริยสัจจ์ทิม เวบวกเทตานุสุตเตสุทธามเวสุจารุกอุตตปาทิญาณอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชาอุตตปาทิอาโลโทอุตตปาทิตังโทปนิตังโวขังอริยสัจจังปะริเนยญา

อาโลโกวตตาปาทิอิตังโทกัสโมตโยอริยสัจจันติเมพิกะเวผูเปอนัณสุตเตสุจามเมสุจาภุงโกตตาปาทิญาณังโกตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชฌาอุตตปาทิอั ปาจิตังโคปันิจังทวัสสมุทายะอริยสัจจังปหัตาพันติเมฆเขวะเวกเะอนัสต์สุเตสุจามเมสุจามภ่งุตตปาติญาณุตตปาติปัญญาอุตตปาติเวชญาอุตตปาติอาโมโ์อุ ตปาติตังโวปปิตังตวกสมุตยโยอริยสัจจงปะนันติเมผีขเวปุกอนนสสุตสุทธรเมสุจักโคขตทปปัติญาณังทตปาติปัญญาขตปปิเว पा <laughs> आग กษัตจานติเมผิกขเวปุกเปอนันโนสุดเตสุธรรมเมสุดจากตัวอุตตปาทิยาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิเวชญาอุตตปาทิอโลโกอุตตปาทิทังโวปาณิทานโวปาณิโรตโทอริยศาสจร์จาร

ปาฏิตังตัวปาิจังตัวปานิรุตัวอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมพิกเวปุวกเมอนันตสุตเตสุตตามเมสุจักของโอตปาทิญาณังโอตตปาทิปัญญาโอตตปาทิเวชญาโอตตปาทิอารมอุตัว ตาติอิตังตัวคานิโรธัปภะมิเนปติปทาภริยาศจันติเมฟีคะเวปุเปะอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักโขุตตปาฏิญาณังอุตตปาฏิปัญญาโุตตปาฏิเว อุตตปาติตาโละตัอุตตปาติตังตัปนิตานตัวปณิโรตถามิเนปฏิปทาอริยสัจจานะเวตาภานติเมภิกขเวปุภิกขนันุสุเตสุธรรมเมสุจักสอุตตปาติญาณอุตตปาติปัญญ อุตตปาติวิจชาอุตตปาติอาโลโคอุตตปาติตังโขปณิธานสวกันิอุตธขามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิ <laughs> เวปุกเทอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากุลุทธปาติญาณุทธปาติปัญญาอุทธปาติเวชญาอุทธปาติอาโลโกอุทธปาติยาวกีวันจะเมติขเวอิมิ จตัวสุอริยสัจเตสุเอวันติปริวัตังตวันตัสการังยถาปุตังยานัสสนาสุวิสุดทังอโหสิเอวตาวะหังเคขเวสเทวะเกโลเกสมา

ตัวทิงอภิสัมพุทธตวปัจจญญาสิงยตัวจักรเมียทิฆเวอิเมสุจัตตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวัตตสาการังยถาพุทธังยานาทสนังสวิสุตตังอโหสิอัาทัง วสเวะเคโลเคสัมมาระเคสพรมเกสัสมณพรามณียาปัายาสเทวมโนสายาณวัตตังสัม สามโพธิงอภิสามโพตัวป่าจญยาสิงญาหนาจปนาเมธาสนังโคตปาติอัคโคปาเมวิมุตติอัยมันติมาชาตินาติทานิปุนาปโมติอิตมะโคจะปะขวาอัตตานาปัญจะวาคิยาภิกขะปะ วัตตัวปาสตังเป็นานตุมอิมาสเวจัปนาวัยากรนาสิภัญญาเนยายาสมตัวโกทานยาสเวรชังวีตมะลังธรรมจากุุตะปาติยังเกณฑจิสมุทยธรรมาสาันตานิโรธธรรมาน ติปวติเตจะปะคะวตาธรรมจากเกภูมิมาเทวาสารธรรมโนตสาเวสุเอตามปะคะวตาบารานสิยังอิสิปัตเนียมิกระตาเยอนุตตรังธรรมจากกลางปวติตังกาปฏิวติยังสมะเนนาวา พระมเนนวะเจวนวะมะเรนวะพระโมนาวะเลนจิวะโลกัสสมิีตตภูมานังเทวานา จิกานังเทวานังสัตว์างสุตตะวัตาวัติมสัตเทวาสัตตมโนสาะเวสุงทาวัติมสัตวังเทวานังสัตว์างสุตตะวายามาเทวาสัตตมโนสาะเวสุงยามานัง nàng sát tăng sốt tha văn tuệ sát địa văn sát tham độ sa vệ song tuệ sát nàng địa văn nàng sát tăng sốt so tha văn ema nà rati địa văn sát tham độ วัดเทวสัตมโนสาวเวสวงประนิมิตสวสวัสดีนางเทวานางสาธังสุตะวันพระมกายิกาเทวสัตมโนสาวเวสวงเอตังบังควัตตาปารานสิยังอิสิปตเนมิกระทะเย โนะตาลังธรรมจากการปวัติตาปฏิวัติยาสัมเนหวาธรามเนหวาเทเวนะวามารีหวาพรามุนาวาเกนจิวะโลกัสัมมิต เตห์เตานะคะเนน a เตานามะหตเตานายาวะพมะโลกัสสัตโตอาภวคติัญจัตสสะสัสสีโลกธาทศสังกร ัมปะการเปีสัมปะเวทิอาปะมานุอาโอลารุโอะโอปาโซโลเกปาตุระโอสิอสิตกเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาตะโกมะขะวาอุทา โกทานิสัญญาสิวัตถโกทานโยญาสิวัตถโกทานโยติอิติหิตังอายสัมตัวโกทานยาสัญญาักิทัญโยตเววะนา